ไปแลกันต่อแค่ภูเก็ตสักคิดหนึ่งค่ะโดยพุทธศาสนิกชนจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้รวมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับในพิธีดังกล่าวนี้นะคะมีนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์เป็นตัวแทนผู้ร่วมพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนส่องธรรมเจ้าหน้าที่ศาสนาพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเจ้าหน้าที่ศาสนาพิธีอาราธนาศีลสมาทานศีลอาราธนาธรรมจากนั้นค่ะพระครูนิมิตกิจจาธรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมงคลนิมิตแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันประธานในพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาพระสงฆ์อนุโมทนาผู้ร่วมพิธีก็กรวดน้ำรับพรประธานสงฆ์กล่าวนำถวายดอกไม้ธูปเทียนและนำเวียนเทียนรอบพระอุโบสถสามรอบเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยวันอาสาฬหบูชาค่ะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดของทุกปีหมายถึงการบูชาในเดือนแปดหรือว่าการบูชาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในเดือนแปดนับเป็นวันที่สำคัญในประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนาค่ะด้วยเป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาหรือว่าลักธรรมที่ทรงตรัสรู้เป็นครั้งแรกแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้าณมฤคทายวันตำบลอิสิปตนะเมืองพาราณสีในชมพูทวีปสมัยโบราณซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือตั้งอยู่ในประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ
อืม ครับ ครับส่วนพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงครั้งแรกนะครับชื่อว่าธรรมจักกัมปวัตนสูตรนะครับนะแปลว่าพระสูตรแห่งการมุ่นวงโลธรรมหรือพระสูตรแห่งการแผ่ขยายธรรมจักรนะครับดังนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ทรงเปรียบดังผู้เป็น ธรรมราชาทรงบรรลือธรรมเพรีอย่างลอแห่งธรรมให้มุ่นรุดหน้า เริ่มต้นแพร่ขยายอาณาจักรแห่งธรรมนะครับนำความร่มเย็นและความสงบสุขมาให้แก่หมู่ประชาชนทางนี้ตามวัดต่างๆในจังหวัดภูเก็ตก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับนำบุตรหลานทำวัดเข้าวัดทำบุญกันเป็นจำนวนมากครับ อย่างโย